สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายสมรมาหว่านแหในมูลเด้อจ้าเด้อยังแง่ห่วยสิได้หรือบ่ได้กะ ลุ้นไปนำกันเด้อจ้าเด้อ กำลังหว่านแหจ้า สิได้บ่จ้า บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อละจ้า ยาก
เอ๊ะข้ายังเราสูง โอ้น้ำลึกพี่น้องน้ำลึก
หัวคนก็ติดแต่ขี้ตุ่มเลยอยากหัว <laughs>
โอ้
หมานบ่จ้า มึงลุ้นไปนำกันโอ้ได้ตัวหนึ่งจ้าได้ปลาคอ
เอาโอ้ถึงหัวคน
อุ้ยโอ้ยถือหัวข่อยเด้ล่ะโอ้ยจะโยนไปจังสั้นไหมล่ะ
เอาสั่งมาใส่ก่อน
เออไปก็สร้างมาใส่ ส้มพิวทัดมูนไปนำกันเด้อจ้าเด้อผุ่น น้ำไหลหมานอยู่กายายสมรกะส่วนกุ้งจ้านี่ กุ้งก็พอได้กินอยู่จ้านี่หมานตัวหนึ่งอยู่จ้านี่ ฟาดเก็บถือหัวกันเนาะโอ้ย นี่เด้อจ้าปลาถิ่มขึ้นมาบางหัน กระตูพ่อต้มนี่ล่ะ แล้วเราเอากระช่างมาใส่ทำไม นี่ต้มอยู่มือแรงนี่ มีอีกบ่อในแหนั่น กะวานมาหลาย เที่ยอยู่ดอกจ้ากับพ่อได้กินนี่ละ เสียงเพิ่นสวนปลาหักกล้วยในมูล
สวัสดีพี่น้องวานงุ้มมือนี่วานแหงุ้มมือนี่
งมปลามื้อนี้ชั่วสิได้โอ้ย
แหงุ้มเลยมือนี่มัน ใส่เวลาตัววันแหงุ้ม อะไรอยู่ดอกหมันอยู่ดอกมือนี่
เอายกปลาคอตัววังหันขึ้นให้เพิ่นเบิ่งดู โอ้ยจับดีๆแน่คือจัง เออเอา ไปลงไปงมอีกค่ะมันได้บ่ มีอีกบ่ได้เห
นี่ก็คิดว่าเอาเดี๋ยวเอาตัวหุ่นก่อน
ไหนตัวไหน
มึงตัวหุ่นก่อน
ไหน
มึงตัวหุ่นผมไม่ล้างหุ่นก่อน
ลงไปงมอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มีแต่ขี้ตม
โอ้โห
<laughs> ขึ้นมาก็อยากหัววะเนาะอันนาติดขี้ตมโอกโลกเนาะ
พี่สวมเนาะ ได้ละ ลมหาปลาหายากยาก แหวปลาขึ้นมันเปล่าไปเลย
ชูดตัวเดียว
กำลังหาลงมัน หายากต้องแหวบ่ลง
ขี้ตุ่มมันหลายเพิ่นสูดซ้ายล่ะขี้ตุ่มมันไหลลงมา หมองเก้าล่ะ <laughs> หมองเก้าไม้เดิมๆนี่ล่ะ ปลาอยู่ค่ะ บ่ซูนกับมันสิมีตัวเดียวหั่นตัว
ไม่ได้ปลาบ่อนเนาะ
จอบเหปลาบ่อนมันก็ได้ บ่อนตัวเดียวมันก็ได้ตัวเดียวหวะ
ปลาตัวนี้ไงกันเนี่ยปลาวานตัวสุพรรณนี่ เอ้บ่ทันวะ ตัวนี้ทันเสยวะ สุดแล้วปลาหน่อยปลาหน่อยเนาะพอสิหายาก โอ้แห้งกว่าพี่น้อง ลงบดเอาแห้งยาก
แล้วก็สร้างป่าเอาไม้เพิ่นเบิ่งดู
เด็กก็สร้างป่า
เอาขึ้นบ่ได้ข่อยลงน้ำข่อยยันข่อยตกน้ำ มาเอาขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่งก่อน
อุ้ยเหี้ยคนเขาเดียวนี่ โอ้ โอ้
อืมเดี๋ยวนี่บ่อนบอกอยู่นี่
ปลาบอลอยู่ป่าน่ะ ลม โอ้
คันบ่ลมก็สิได้กินอยู่เนาะอันนี้มันลมส่วนสิได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย มุดขี้ตมจนเมีย
ใส่เวลาตัวพี่น้องว่าให้มันใส่เวลา
นั่นปลากระเดือดน้ำแหก็มี เอามาเบิ่งพี่
นี่บ่
บ่ก็เอาให้เพิ่นเบิ่งเปิดกระซังเบิ่งได้หลายปานใดปลานั่นติ สรุปปลาให้เบิ่งนี่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ได้พอได้กินอยู่จบคลิปเพียงแค่นี้เด้อจ้าฝากช่องยายสมรโสตายไปเด้อจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ